สวัสดี วันนี้ เวลา 16 นาฬิกา เห็นไหมจ๊ะ พอตกเย็นมันเอาแล้วจ้ะ เห็นไหม เห็นไหมฝน ได้ยินไหมฝนตก เอาอีกแล้วจ้ะ เห็นไหมจ๊ะ 16 นาฬิกา ต่างจากตอนเที่ยงเลยจ้า ตกอีกแล้วนะจ๊ะ เห็นไหมได้ยินเสียงฝนไหม ตกอีกแล้วนะจ๊ะ 16 นาฬิกาฟ้านองน้ำเลยจ้ะ มืดตึ๊บอีกแล้วนะจ๊ะ เมื่อกี้ก็เพิ่งร้องไปนะจ๊ะ ฟ้าเพิ่งร้องไปจ้ะ เนี่ยมันเป็นแบบเนี้ยพอตกเย็นน่ะเป็นอย่างนี้ทุกวันเลย เนี่ย น่ะเห็นไหม ฟ้าร้องค่ะ ฟ้ามันร้องเห็นไหม เริ่มร้องอีกแล้ว วันนี้ก็เลยไม่ได้ขึ้นไลฟ์เลย ฝนตก ฟ้าร้องตั้งนานแล้วแหละทีนี้เพิ่งมาตก ก็เลยไม่ได้ขึ้นไลฟ์ โอเคนะจ๊ะ แล้วเจอกันตอนมืดค่ะ 3 ทุ่มเป็นต้นไปนะคะทุกคน โอเคจ้า เนี่ยฟังเสียงฝน เมื่อกี้นี่ ลมเงียบแล้วเมื่อกี้ทั้ง ลม ทั้งเสียงฟ้าร้อง โอเคนะ มืดละเริ่มมืดละ ไม่รู้จะตกแรงหรือเปล่า โอเคจ้ะ เนี่ยเสียงฝนเสียงฝน เจอกันคืนนี้นะจ้าทุกคน 3 ทุ่มจ้า